เรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของเธอจริงๆค่ะสำหรับเบสรักษ์วนีย์ สาวน้อยที่ความสามารถเก่งรอบด้านสุดๆ ไม่ว่าจะร้องเต้น หรือฝีมือด้านการแสดงก็เก่งแบบไร้ที่ติ และสุดทำเอาแฟนคลับแห่แสดงความยินดีกับเจ้าตัว หลังสาวเบสได้ถอยรถหรูคันใหม่ ซึ่งเป็นรถบ้าน เพื่อมาต่อยอดทำรายการใหม่นั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า รถบ้าน เบสซื้อรถบ้านมาค่ะทุกคน ซื้อมาเพื่อใช้ไปถ่ายละคร และทำรายการใหม่ด้วย รายการรถติดเมาส์เป็นรายการที่จะเชิญ ผู้หญิง ผู้ชาย แอล จี บี ที คิว คนโสด คนไม่โสด เพื่อนกลุ่มไหน หรือใครก็ตามมาขึ้นรถบ้านของเบส เบสจะเมาส์มอย และพาทำกิจกรรมค่ะ ทุกคนคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากได้เชิญใครมาขึ้นรถบ้านของเบสบ้าง ฝากด้วยนะคะ ปอลอขอบคุณทุกคนนะคะ ไม่เคยคิดว่าจะซื้อรถอีก จนอยู่ๆซื้อรถบ้านมาได้ไงไม่รู้ ขอบคุณที่ติดตามหนู ให้กำลังใจหนูดูคลิปหนู หวังว่ารถคันนี้ เราทางด้อมจะได้เข้ามาจอยกันนะคะ รักพวกเธอรักมาก ขอบคุณที่รักหนู หนูก็รักทุกคนจุ๊บจุ๊บเจอกันหลังสงกรานต์นะคะ ยังไงทาง INNnews ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวเบสกับรถคันใหม่ด้วยนะคะ